เลาะสวนหมักถั่วพี่น้อง ในวันที่ฝนตกริน โอ้ย เก็บคือเก่าค่ะพี่น้อง บ่เก็บกะเฒ่าเนาะ ฝักใหญ่ๆอวบๆเด้อ โอ้ย ไม่ธรรมดา ตำกินกับจ่ามปลาเข็งเด้เนาะ ฝนตกรินแบบนี้ คนมักปลาก็ไปตึกปลา ไปยกยอ Yaisom ก็มาวนเวียนในสวนนี่แหละค่ะพี่น้อง โอ้ย นี่พี่น้อง ฝักขาวๆอวบๆ ตำแซ่บๆเนาะพี่น้องนี่ ขาวๆอวบๆ ฝนตกก็ได้เก็บคือเก่าค่ะ โอ้ย คักเลยพี่น้อง มาเด้อ ไผสิมาเก็บหมากถั่วนำ Yaisom นี่ นี่ คักแท้ๆนี่ เก็บถั่ว เก็บถั่ว ฝนก็ตกดีแท้เนาะพี่น้อง ไผสิเกี่ยวข้าวเจ้าดอกอะ งดเลยเนาะช่วงนี้ จักเฮ็ดใดพายุ ธรรมชาติหลีกเลี่ยงบ่ได้ค่ะ โอ้ย เลาะเก็บถั่วก่อนค่ะ บัดนี้